สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามสิค่ำค่ะ ว่างค่ะ ฝนตกเนาะ มันจื้น เขาก็บ่อยากมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งค่ะ วันนี้กะจะมาให้อาหารตอนเย็นกับ
เอาไว้ให้เด็กๆให้มึง
เด็กน้อยค่ะ ก็จะให้เป็นอาหารเม็ด ผสมแม่นหยังนะ
ตอนนี้จัง
เทพบุตรโพพัด
โปรตีนอาหารเสริม
เทพบุตรโปรพัด แต่ว่าอ่าอิหยังเกาะ หันไหม เจ พี เฮาเบิด รอบนี้เฮาลองใส่เป็นเทพบุตรโปรพัด บำรุง นี่ค่ะ ให้เบิ่ง ผงสีชมพู หนึ่งช้อน นี่ค่ะ ต่อหัวอาหารหนึ่งถ้วย ต้องให้แต่
เป็นแซ่บจัง
แม่ท้องค่ะ แล้วก็แม่ลูกอ่อน นี่ค่ะ ก็ให้แค่บำรุงนิดนึงค่ะ ซอยกระตุ้นน้ำนมให้เขาค่ะ ย้านเขาเลี้ยงลูกบ่ใหญ่บ่โต น้ำตาตอนนี้สิท่วมหัวอยู่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเบิ่งนี่เนาะ แม่ดารา จ้ะ กินลูกกิน กินละ ก็ให้แม่แม่ลูกอ่อนค่ะ เลี้ยงลูกนะคะ ให้ตัวละถ้วย บ่ได้ให้หลายค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ กะบ่มีเงินซื้อให้กินเนาะค่ะ เราเลี้ยงอิงฟางกับหญ้าสดจ้า เดี๋ยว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 
ดำธันวาเหมือนที่มากินนะ
นี่ค่ะ หัดเด็กน้อย <laughs> หัดเด็กน้อยกินอาหาร
กินนำกัน
เอ้า ใครเนี่ย ทันเจ้าทันหรือมุก
ธันวากับมุกดา
อ๋อเอาหัดหัดให้กิน
แม่เมื่อวานมุกดาที่ฉีดยาตอนนี้กลายเป็นควายเสียงต่อ
อืม ไม่พูดลูก พอก่อน อ่า นี่ค่ะ เฮาหัดเด็กน้อยกิน เด็กเด็กน้อยผู้นี้บ่ได้กินนะจ้ะ เด็กน้อยผู้นี้กินข้าว <laughs> ส่วนน้องของของพี่พร้อมนี่กินเบิ่งลูกอย่าบัง นี่ค่ะ
บอก
นี่ผสมกล้วยค่ะ หัดเขากิน
เมื่อวานตั้งแต่อัน
ก็มีกล้วยเนาะเนี่ยค่ะ
เอ้ยมังกรลูกมากินหัวหางแล้วมังกรลูกมากิน
หัดเขากิน เขาสี่สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ ก็มีฟาง มีฟางน้ำค่ะเป็นหญ้าสดเป็นฟางเขาสิใส่นั่น
มังกรกะทิ
แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเขาแย่งกันกิน คือเขาจะกินเป็นจ้ะ ต้องปล่อยเขาออกจากแม่เขามาดูๆ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่แต่กับแม่เขา อ่า เขาจะได้แค่น้ำนมค่ะ สารอาหารเขาก็จะบ่ครบถ้วนคือหมู่
มังกรมากินอยู่ตอนนี้
ก็เลยมาหัด มีทั้งกล้วยค่ะเนี่ยค่ะ
มังกรมากินอยู่ตอนนี้
เห็นบ่คะ เอาอย่าทำลูกพอ
ดึก
ให้เด็กน้อยเขามาแย่งกันกินคือคนนะคะ เด็กน้อยกินอาหารกินมาม่า กินมาม่าถ้วยเดียวกันเขาก็จะกินแซ่บประมาณนี้ค่ะ
นี่นี่มานี่ นี่นี่นี่
มาแม่เบล ใช้เบลเพิ่นกินหยังน้ำมูบ่เป็นค่ะ ก็จะบ่ใหญ่
อันว่าเบาเบาดอกของง่ายจัง
เออหัดหัดหัดธันวากินไปลูกไป
ดอกของง่ายทำกำตัง
สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเติมน้ำให้ควายก่อน สวัสดีค่ะ
ดอก